สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ กับช่องพระเครื่องไทยครับ วันนี้เรานำพระกรุถ้ำเสือพิมพ์ใหญ่นะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีมาให้รับชมครับ ก็องค์ใหญ่มากนะครับ เนี่ย เท่ากับสี่นิ้วของของเกินด้วยครับ สี่นิ้วของผมครับ นะฮะ เป็นพระกุนะครับ แล้วก็เป็นเนื้อดิน ซึ่งมีความแข็งแกร่งนะฮะ ดูจากมวลสาร เออ ปีอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าผมพยายามค้นหาแล้วก็ไม่เจอครับ นะครับ ดูจากเนื้อ คือมองแล้วมันดูมีความแข็งแกร่ง พระทางสายสุพรรณทางอยุธยาเนี่ยฮะ เขาเป็นส่วนใหญ่จะเป็นพระเนื้อดินนะครับ แล้วก็นำมาเผามันจะมีความแกร่งในตัวครับ นะฮะ เนี่ยครับ อันด้านหลังก็จะมีร่องอยู่นะฮะ สวยงามครับ ร่องรอยการเผาก็ยังอยู่นะครับ ก็พุทธคุณก็สูงนะครับ ทุกด้านเลยครับ แต่ว่ารายละเอียดอื่นนี้ผมจะไม่ทราบนะครับ เพราะว่า เอ่อเห็นว่าเขาว่ามันประมาณสองสี่กว่าๆผมก็เลยไม่แน่ใจครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนทราบก็คอมเมนต์เป็นความรู้ให้ผมแลกเปลี่ยนความรู้กันนะฮะ ว่าอะไรยังไงนะฮะ เหมือนกับแนะนำให้ความรู้แลกเปลี่ยนความรู้กัน ขอบคุณนะครับ ถ้ามีข้อมูลยังไงอย่าลืมนะฮะ ผมอยากทราบเหมือนกัน จะได้เก็บไว้เป็นความรู้ในสิ่งที่ที่ผมมีอยู่นะฮะ ก็เช่นเคยครับ ถ้าชอบกดไลค์นะฮะ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่เราโพสต์ในแต่ละวันทุกๆวันครับ และขอบคุณนะครับ สำหรับผู้ที่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เรานะฮะ แล้วก็ผู้ที่รับชมคลิปของเรามาตลอดนะฮะ เป็น เอฟ ซี ของเรานะฮะ ขอบคุณมากๆนะฮะ สำหรับการกด Subscribe แล้วก็การรับชมคลิปของช่องพระเครื่องไทยของเรานะครับ ขอบคุณครับ